สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน ก็เดี๋ยวลุยงานเลยครับ พรุ่งนี้ลุยงานเลยนะครับ พรุ่งนี้นะครับผม จะทำภารกิจสรรพากรนะครับ ส่วนเรื่องกรมป่าไม้เดี๋ยวรอให้น้องบูมตื่นก่อน แล้วเราค่อยคุยแล้วก็หาวันเดินทาง ผมรับไม่ได้ครับ การที่เอาลูกผมมาเล่นแบบนี้ผมรับไม่ได้ ก็ฝากถึงชาวบ้านด้วยนะครับ ชาวบ้านด้วยว่าผมไม่โอเค กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ย้ำนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงอาจารนิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังนะครับ วันนี้ครับ นี่คือการนี่คือแผนยั่วยุของนาง ผมเข้าใจครับ เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้เอาคลิปให้กับครอบครัวผมดู <coughs> นะครับ แล้วก็ได้ส่งคลิปนี้ไปให้สื่อแล้ว ผมส่งหมดครับ ผมส่งให้สื่อแล้วนะครับนะ ผมส่งคลิปนี้ไปให้สื่อแล้วนะครับ ให้สื่อเขาเห็นกันดู ให้สื่อเขาดูครับ เขาจะลงข่าวไม่ลงข่าว เรื่องเขา เดี๋ยวผมจะให้สื่อเขาดู ว่าสิ่งที่ผู้หญิงคนเนี้ยแจ๊ะเนี่ย ออกมาเล่นเด็กเนี่ย สมควรหรือไม่สมควรนะครับ แล้วก็ประกาศตรงนี้เลยว่า ผมจะเดินหน้าเต็มระบบนะครับ ไม่สนใจใคร ใครจะมาห้ามไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพวกคุณเป็นผมพวกคุณจะเข้าใจ ไม่มีใครยอมให้เด็กมาเล่นครับ สังคมก็รับไม่ได้เหมือนกัน คุณเลือกเองนะ คุณเลือกแบบนี้เองนะ แล้วก็ผมก็ได้ส่งคลิปไปให้กรมทรัพย์ดูแล้ว นี่ครับ แล้วก็ผมก็ส่งส่งคลิปนี้ไปให้ตำรวจดูได้เหมือนกัน ตำรวจสปอนะครับ กกบาล ดูได้เหมือนกัน ไอ้ที่บอกว่าผมร้องกลั่นแกล้งร้องกลั่นแกล้ง นี่ครับคือสาเหตุทุกคนดูกัน การที่ผมร้องครั้งนี้นะครับ ผมร้องในหน้าที่พลเมืองดี แต่ก็มีการโยงว่าผมร้องกลั่นแกล้ง ทุกท่านก็ดูกันเอาเองครับ ผมกลั่นแกล้งตรงไหน แล้วมาด่าลูกผมทำไม ทุกหน่วยงานต้องได้เห็นคลิปนี้ครับ หน่วยงานบาดาลสิบก็ส่งไปแล้ว กรมทรัพย์มุกดาหารก็ส่งไปแล้ว ตำรวจก็ส่งไปแล้ว สื่อก็ส่งไปแล้ว ผมส่งหมดครับ จะได้รู้กันครับ สังคมจะได้รู้ สื่อก็ส่งให้แล้ว สื่อจะตีแผ่ไม่ตีแผ่ก็แล้วแต่ แต่ผมเลือกว่าเรื่องนี้สื่อไม่เล่นหรอกครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่สื่อเขาคงจะไปคุยกันนะครับ ว่าอ๋ออีอีแม่ดำแจ๊ะนี่เป็นเอามาก ก็ประกาศให้ทุกคนทราบครับ ตรงนี้เลยว่าผมจะร้องเรียนบ้านมันต่อไป จะเอาให้ มันไม่มีที่ซุกหัวนอน และการร้องเรียนครั้งนี้ไม่ได้เป็นการแก้แค้นเรื่องลูก นะครับ ไม่ได้เป็นการแก้แค้นเรื่องลูก นะครับ แต่เราร้องเพื่อความถูกต้อง ผมประกาศชัดเจนเลยนะครับ และผมก็ไม่โอเค นะครับ ทุกท่านลองคิดดูว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับพลเมืองดี แล้วพวกคุณจะรู้สึกยังไง นะครับ กรมทรัพย์ อ่านแล้วส่งไปให้อ่านแล้ว นะครับ ตำรวจยังไม่อ่าน สื่อยังไม่อ่าน นะครับอุดรยังไม่อ่าน ก็ ทุกคนต้องรู้ครับเราเล่นกับคนประเภทนี้เราต้องมีสติ ถ้าเราไม่มีสตินี่ เราก็จะพลาดนี่คือแผนยั่วยุเขารู้ไงว่าผมรักลูกรักครอบครัวมากก็เลยเอาจุดเนี้ยมาเล่น เอาประเด็นเนี้ยมาเล่น นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะไม่ตอบโต้ด้วยการที่จะไปด่าเด็กกลับด่าลูกนางกลับเราไม่ทำ อะไรที่เราตีแผ่ ให้คนนู้นคนนี้ดูได้ก็ควรที่ต้องตีแผ่ นะครับ ควรที่ต้องตีแผ่ นะครับผมก็ได้ส่งคลิปต่างๆให้หมดแล้วครับผมก็คงจะไม่มานั่งด่าน้องสะดุ้งนะครับไม่เอาเพราะน้องสะดุ้งเขาไม่เกี่ยวนะครับน้องผลไม้เขาไม่เกี่ยว นะครับแม่มันแม่มันชั่วก็ต้องเล่นแม่มัน เด็กมันไม่รู้เรื่องอะไรจะให้ผมไปตอบโต้หรอครับไม่เอา แล้วก็เพื่อนๆผมพี่ๆผมยูทูบเบอร์เขาก็ไม่ชอบด้วยเหมือนกันเรื่องเด็ก ผมก็ไม่เอาผมไม่ทำให้ชาวบ้านและสังคมนะครับตัดสินกันเอง ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ตัดสินกันเอง ว่าผู้หญิงคนนี้นะครับมีพฤติกรรมแบบนี้ นะครับ คืออะไร นะครับ ผมเชื่อว่าเราต้องช่วยตีแผ่เรื่องนี้ครับ เราต้องช่วย save เด็กผมก็ไม่เคยไปเล่นเด็กนะ นะครับ แค่แฉพฤติกรรมชั่วๆของพ่อนั่นเอง นะครับอย่างลูกไอ้ลายผมก็ไม่เล่นเห็นไหมครับ เราไม่เล่น แต่เมื่อวานสิ่งที่กุมารแคะพูดถึงเรื่องลูกมันนะครับ คือเราพูดถึงวีรกรรมพ่อ สงสารลูกว่าทำไมพ่อไปทำงั้น นะครับ ต้องชี้แจงแทน ร้อยเอ็ดด้วยนะครับ อืม อีดำก็ออกมาด่าร้อยเอ็ดเหมือนกัน เอฟ ซี ก็ออกมาด่าอีร้อยเอ็ดเหมือนกัน สิ่งที่ร้อยเอ็ดบอกว่าไอ้กากเนี่ย เตะลูกตอนเจ็ดเดือนเนี่ย ตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องเนี่ยก็คือแฉวีรกรรมตัวของมัน ไม่ได้ไปบูลลี่เด็กต้องแยกแยะมีสติกันด้วย มีสติกันด้วยนะครับ อืม นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ กุมารแคะไม่ได้ไปว่าเด็ก กุมารแคะไม่ได้ไปพูดถึงเด็ก นะครับ แต่ตรงข้ามก็พยายามโยงว่ากุมารแคะว่าเด็กกุมารแคะว่าพ่อเด็ก ว่าไปทำงานกับเด็กกับลูกกับ กับภรรยาได้ยังไง แต่วันนี้ครับ <coughs> เอาเลยครับ <coughs> สังคมเขาตัดสินเอาเอง ผมคงจะไม่ไปเอาเด็กมามาเล่นเหมือนที่อีดำทำนะครับ เหมือนที่ดำทำ นะครับ นะ นี่คือแผนยั่วยุของนาง ถ้าเราอยู่เล่ทันเล่เหลี่ยมมัน เราก็จะรู้ว่ามันเนี่ยนี่คือการยั่วยุมันรู้ว่าจุดอ่อนของผมคือตรงนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเชื่อว่าลูกผมไม่ได้มาดูโซเชียลเมียผมไม่ได้มาดูโซเชียล เขาไม่ได้มาสนใจแล้วครับแต่นะครับเรื่องนี้สังคมคงตัดสินกันเอง ว่า ผู้หญิงคนนี้ระยำตำบอกให้ไหนก็ตัดสินเองแล้วก็ชาวบ้านคงจะได้รู้นะครับ ชาวบ้านคงจะได้รู้ นะครับ ว่า สาเหตุที่มันเกิดขึ้น อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อืมนะครับ จำมาไว้คุณจะไม่มีที่ซุกหัวนอน เพราะคุณชอบซื้อที่ป่าสงวนและบ้านหลังนั้นคุณก็เป็นที่ของป่าสงวนแล้วคุณก็ไปซื้อมา หลายตังค์นะครับตรงนั้น จริงไหมครับ เจอกัน จะร้องเรียนบ้านและสรรพากรไม่พูดเยอะ ก็ฝากทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะไล่ขายกระเป๋านะครับ ไล่ขายกระเป๋าเปิดตู้หาเงินหาค่าเดินทางหาค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมก็ฝากแม่ๆครับมาอุดหนุนผมด้วยแล้วก็ สงสารผมสงสารนนจุนก็บอกนี่เลยว่าผมสงสารลูกชายผมที่ต้องมา มาโดนอะไรในโซเชียลด้วยนะครับผมสงสาร นะครับคือจริงๆไม่สมควรที่ต้องลากน้องลากเด็กออกมาเล่น มันมันไม่สมควร นะครับสังคมก็ตัดสินนะครับนะ โอเคครับนิทานนะครับ